ตอนนี้ตำแหน่งรับแสงนะครับของแผงนะครับอยู่ที่ประมาณ 10 โมงนะครับ เดี๋ยวผมจะหลอกเซ็นเซอร์นะครับ ให้ไปอยู่ตำแหน่งประมาณ 12 นาฬิกานะครับ หรือเที่ยงวันนะครับ จากนั้นเดี๋ยวค่อยจะปล่อยนะครับมือนะครับ เซ็นเซอร์มันก็จะกลับมาหาตำแหน่งที่ 10 โมงเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยมือแล้วนะครับ เห็นไหมครับ การเคลื่อนของแกนก็จะกลับมาประมาณที่ 10 โมงนะครับ ครับก็ต่อจากคลิปเดิมนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเคยสอนเพื่อนๆทำนะครับ จากชุดทดลองนะครับ ตอนนี้ก็เอามาลงระบบจริงนะครับ ทีนี้ผมก็เอาเข้าในกล่องนะครับ แบบ DIY ทำเอาเองนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงไว้ทั้งหมดทั้ง2แกนเลยนะครับ เอาอุปกรณ์ตั้งแต่ EP ที่ 6/1 ถึง 6/6 นะครับ เอามารวมกันนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่ใช้ทั้ง2แกนก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆที่จะทำแค่แกนเดียวก็อุปกรณ์ก็จะหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนในการใช้งานจริงนะครับ ผมก็จะมีการปรับปรุงไปเรื่อยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมก็จะเพิ่ม timer เข้าไปนะครับ อีก1ตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการ auto scan นะครับ หาตำแหน่งใหม่นะครับ ซึ่งจะไม่หาตำแหน่งตลอดเวลานะครับ ซึ่งผมจะมีการตั้งเวลาไว้ว่ากี่นาทีนะครับ ในการหาตำแหน่งใหม่นะครับ เพื่อป้องกันเวลาลมกระโชกนะครับ แล้วแผงของผมนะครับ มันจะมีการโยกนิดหน่อยนะครับ มันจะทำการหาตำแหน่งใหม่ไปเรื่อยนะครับ ซึ่งผมก็จะมีการเพิ่ม timer ตัวนี้นะครับ จะมีการสแกนหาตำแหน่งใหม่ทุกๆ 1 นาทีนะครับ หลังจากเจอตำแหน่งแล้วก็จะหยุดนะครับ ถึงแม้จะมีลมพัดมากระโชกแผงนะครับ ให้โยกนะครับ ก็จะไม่ทำงานนะครับ หลังจากครบ 1 นาทีก็จะสแกนหาตำแหน่งใหม่นะครับ พอเจอแล้วก็จะหยุดเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปทดลองให้เพื่อนๆดูนะ ผมก็จะได้ทำการแก้เวลานะครับ ให้มันสแกนหาตำแหน่งใหม่ทุกๆ 3 วินาทีนะครับ เพื่อจะได้รวดเร็วนะครับ ส่วน timer ที่1นะครับ ก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขเวลาใหม่นะครับ จากที่ผมเคยให้เพื่อนๆ ให้กลับมาทิศตะวันออกเวลา 18 นาฬิกานะครับ แล้วก็ถึง 18 นาฬิกา 5 นาทีนะครับ ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นที่ 19 นาฬิกานะครับ ถึง 8 นาฬิกานะครับ เพราะว่าในฤดูกาลที่ผมทดสอบนะครับ 18 นาฬิกามันยังไม่มืดสนิทนะครับ พอมันกลับมาทิศตะวันออกนะครับ ถึง 18 นาฬิกา 5 นาทีมันก็กลับไปที่ทิศตะวันตกเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นผมก็เลยให้มันออนถึงเช้าเลยนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับ ในแกนที่2นะครับ ผมยังไม่มีการต่อใช้งานนะครับ เพราะว่าต้องออกแบบการเก็บสายใหม่นะครับ เพราะว่ามันจะมีการหมุนนะครับ จึงต้องมีการออกแบบอุปกรณ์ safety เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าไม่งั้นสายจะขาดนะครับ หากอุปกรณ์ตรวจเช็คผิดพลาดนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ LDR นะครับ ที่ผมเคยพาเพื่อนๆทำจากชุดทดลองนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็ได้ปรับปรุงใหม่นะครับ เพราะว่ามันมีการเมื่อมีฝนตกนะครับ น้ำมันจะขังนะครับทำให้เซ็นเซอร์ จับ การทำงานผิดพลาดนะครับ ก็เลย ได้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวครอบนะครับ เซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวนะครับของโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เวลาเดินผ่านแล้วไฟจะสว่างนะครับ ก็เอามาปรับปรุงใส่ตัวนี้นะครับ ครอบไว้ไม่ให้น้ำเข้านะครับ แล้วก็ มีการต้องเจาะรูนะครับ ให้น้ำไหลผ่านด้วยนะครับ ก็คือจะไม่มีน้ำขังนะครับ มันก็เลยจะตัดปัญหาตัวนี้ไปนะครับ ก็คือฝนจะตกก็ยังจับการทำงานได้นะครับ ทีนี้ก็จะมาทดสอบการทำงานของเซ็นเซอร์ดูนะครับ ทั้ง2ทิศทางเลยนะครับ ทั้งทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนะครับ ว่าจะกลับมาในทิศทางตำแหน่งเดิมหรือเปล่านะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ทิศทางตำแหน่งนี้นะครับ คือทิศทางตำแหน่งเดิมนะครับ ประมาณ 10 นาฬิกานะครับ ตอนนี้ผมจะหลอกเซ็นเซอร์นะครับ ให้มันไปที่ ประมาณเที่ยงวันนะครับ 12 นาฬิกาก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาที่ผมปล่อยมือนะครับ มันต้องกลับมาที่ประมาณ 10 โมงเหมือนเดิมนะครับ ผมปล่อยมือแล้วนะครับ สังเกตเห็นการเคลื่อนที่ของแผงไหมครับ ต้องมาหยุดประมาณที่ 10 โมงนะครับ ครับ ตอนนี้หยุดแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะ หลอกเซ็นเซอร์ให้ไปทิศตะวันออกดูนะครับ ที่ตำแหน่งประมาณ 9 โมงนะครับ หรือประมาณ 8 โมงนะครับ มันจะต้องกลับมาที่ตำแหน่ง 10 โมงเหมือนเดิมนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะทำการปล่อยมือดูนะครับ นี่นะครับ หลังจากปล่อยมือนะครับ มันก็จะกลับมาหาตำแหน่งที่ตอนนี้แสงอาทิตย์อยู่ที่ 10 โมงอยู่แล้วนะครับ ก็จะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ผมใช้งานมาแล้วประมาณ 2 เดือนนะครับ ที่ทำอยู่นี้ก่อนจะมาทำคลิปนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ครับ ส่วนในแกนที่2นะครับ เมื่อไหร่ที่ผมทำเสร็จนะครับ ออกแบบการเก็บสายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ